างคนมีความฝันใช่ไหมเราก็ตั้งความฝันหรือความสำเร็จเอาไว้อะแบบไกลๆเลยพอเรามองไปปุ๊บรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินอะมันยากที่จะไปถึงเหลือเกินนะบางทีความฝันหรือความสำเร็จเราตั้งใจจะได้มานะมันก็เอาวางไว้บนหิ้งก็ได้เอาไว้เป็นสิ่งที่ให้เรารู้แล้วกันว่าสักวันหนึ่งกูจะไปถึงที่นู่นนะแต่ถ้าเกิดมันวางไว้ไกลเกินมันก็จะเหนื่อยในทุกๆวันนะครับผมก็เลยเปลี่ยนจากการที่วางความสำเร็จไว้ไกลๆก็เปลี่ยนมาเป็นวันต่อวันแม่งเลยผมก็จะวางชีวิตตัวเองไว้วันต่อวันก็คืออ่ะวันนี้ตื่นขึ้นมาเนี่ยเย็นนี้แหละกูจะวิ่งให้ได้2 กิโลแล้วเราก็ทำแล้วพอมันสำเร็จปุ๊บมันก็อ่ะสำเร็จแล้วมันก็ทำให้เรามีกำลังใจหรือกระจิตกระใจในการจะวางเป้าหมายต่อไปนั่นแหละไม่ต้องไปวางสำเร็จไว้5 ปี 10 ปีวางไว้วันต่อวันนี่แหละแล้วก็ทำให้ได้ทำให้สำเร็จก็พอแต่ความฝันของเราอันยิ่งใหญ่มันก็มีวางเอาไว้เป็นจุดมุ่งหมายที่ไกลๆนู่นนะครับผมอยากจะได้นู่นได้นี่อยากจะเป็นนู่นเป็นนี่ก็วางเอาไว้ได้แต่ก็เพิ่มไปเพิ่มความสำเร็จในวันต่อวันไปด้วยทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปในทุกๆวันนะครับผมสร้างความฮึกเหิมให้กับตัวเองด้วยนะครับผมแต่ถ้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่เก็ตเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้นะจริงๆแล้วนะความสำเร็จอะการที่เราประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวอะไรพวกนี้สองคำนี้เอาจริงแล้วนะไม่ต้องไปใส่ใจมันมากครับทุกคนสมมุติว่าเราทำไม่ตรงเป้าหมายที่วางเอาไว้อะก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสอย่าไปตีค่าว่ามันคือความล้มเหลวเลยนะครับสมมติคุณตั้งเป้าไว้ว่าอ้าวกูจะวิ่ง5 กิโลเว้ยแล้วพอวันนี้เรามาวิ่งเราวิ่ง